สวัสดีจ้า วันนี้เทคานนะคะ เทพื้นบ้านเจ๊พรจ้า สั่งปูนแบบมาเป็นคิวเลย พ่อลูกช่วยกันทำนะคะ แล้วก็คนขับรถปูนมาก็ช่วยจ้ะ เพื่อนลูกอีกคนนึงจ้า ช่วยกันทำจ้ะ บ้านเราเรา เราไม่มีทุนเยอะเราก็ พอทำได้ก็ทำนะคะ ทำใต้ถุนบ้านทำทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าจ้างตรงที่ยกบ้านขึ้นมาจ้ะ อ่ะ บ้านนี้เป็นบ้านมรดกปู่กับย่าสร้างไว้นะคะ มรดกที่ว่าเขาไม่ให้ขายจ้ะ <laughs>
ไม่เอาไปแล้วค่ะ
จะ จะสบายสะดวกสบายหน่อยตรงที่ว่า
เอาเพื่อนเราคิดกัน
บ้านเราติดถนนใหญ่แล้วก็มี
นะ
มีบ้านไม้ที่ไม้เนื้อแน่นนะจ๊ะ ไม้สักไม้แดงไม้ดู่จ้ะ เนื้อแข็งแล้วก็เป็นไม้ยาว ยาวลำเดียวคือต้นเดียวอะ ปลวก ปลวกแคะไม่เข้าอะจ้ะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีๆอยู่จ้ะ ก็เลย ไม่ไม่รื้อไม่ถอนคือ เอ่อ ยกขึ้นมาแล้วก็ จะทำใหม่เอาอะจ้ะ เทพื้น เทพื้นตอนนี้ก็กำลังเทคานจ้ะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทำเองจ้า
ดำดำดำ เมื่อกี้มันมองหน้าเดี๋ยวจะกินของหนูนะ
จ้า
กินไม่ได้ก็อยากกินก็ไป กินกับ เดี๋ยวเขา
ไม่ส่งเสียงย่าถ่ายวิดีโอ
แต่ได้เสียงบริษัทตกอยู่ เลยเสียงเสียงชัด ดูสิดูดู
หนูหลานย่าพรมาถ่ายวิดีโอเอ๊ะ หนูน้องแพรกำลังถ่ายทำวิดีโอลงคลิป YouTube ค่ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
คุยเลย มีใครทำบ้าง
จะดี
มีแดดดี มีปู มีอาปั้น มีพี่คาด เพื่อนอาปั้น กำลังช่วยกันเทคานนะครับ
จ้ะ เพื่อนเพื่อนก็ปั้นเลย แต่ช่วยกันกันใหญ่ไม่หยุดเลย
ตักช่วยกันใหญ่เลย
ใช่พี่ เหอ ตักแรงมากเลย
ตักแรงมากเลย
โห อีกนิดนึงช่วย
ไหลปูนไหลลง
ชุดกวบเปื้อน โหดูสิ
ปูนไหลเลย ลูก ลูกภาคไปเลย
ดูสิชุดเหมือนจะเปื้อนกันเลย
มีกี่คนที่ช่วยกันทำ มีกี่คนที่ช่วยกัน นับดิ ออกเสียงด้วย
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า
ห้าคน แล้วมีใครบ้างเอาพูดดิ
มีแค่นิดเดียวเอง
ไม่ใช่ มีมีใครบ้าง มีปู่แล้วใครอีก
เด็กติ๊ก
แล้วพูดเสียงดังๆ พากย์อ่าพากย์เสียงไปด้วยลูก มีปู่กับใครอีก มีปู่ มีพ่อ มีอาปั้น มีอาคาด
เจนี่
อาคาดคือเพื่อน
โหดูกันดิ
อาปั้น ทำกันห้าคน
โหมีผมเหมือนกันเลย
ใช่
ดูพ่อดูสิกางเกงขาดพอดี
<laughs>
พ่อดูกางเกงขาดพอดีกางเกงขาดตรงหัวเข่า ชุดจะเปื้อน
ชุดเปื้อนปูนทำงานเนาะ
อยาก อยากกลับบ้าน
เทปูนแล้วก็จะเอาลูกรังลงนะคะ ลูกรังลงแล้วก็จะเอาปูนมาเท เทอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะปูกระเบื้องจ้ะ แล้วก็ตรงเสาก็จะทาสีน้ำมันจ้ะ สีน้ำมันแล้วก็จะทำห้อง ทำห้อง ข้างล่างสักสี่ห้องอะจ้ะ ตรงตรงตรงนี้อะจ้ะสองล็อก ตรงระเบียงอีกสองล็อกจ้ะ ตรง ตรงแถวนี้ก็จะเป็นทำเป็นห้องห้องรับแขกจ้ะ ห้องโล่งอะจ้ะ ห้องโถงอะจ้ะ
เดี๋ยว หนูเห็นบันไดด้วย
ตรงตรงหน้าห้องโถงก็จะทำเป็นมุก มุกหน้าบ้านนะจ๊ะ
หนูเห็นบันไดด้วยเมื่อกี้
เออ
ที่หนูเห็นข้างๆปูนอะ
<laughs> จ้ะ
เอามือไปไหนข้างก้อนก้มตรงนั้นอะ
เออ
คิดด้วย แล้วเบื่อกับพ่อ ว่า เธอเห็นหายไปเลย
เออ ไปภาพไป
อยากไปหาไป อยากกลับบ้านเนี่ย
นะ
โอ้โห
มาเล่นใหม่นะ
บ๊ายบาย
มา
สวัสดีค่ะ ไม่ฟัง
อ๋อ พอละพอละ พอแล้วอ้าวพอแล้ว เอาไปนี่ บ้านตักมานี่ตักมาให้พ่อเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเจ๊มาตัว โอ้เอาตั้งแต่เทเทเทก่อนเทไปไหนแล้ว พออยู่หรอก เหลืออยู่หรอกเทเลย ไปมันใจไงที่ต้องนี้ละ เออ เหลืออยู่ในเทเหลืออยู่ในเทลงรถ เออ เทเลย หลายเติบเทหลายเติบรถนานาเลย เรียกไปเลย เทน้ำเจ้าของได้ไง เอาเรียกว่าปัดเรื่องไม่ไม่แง่ไม่แง่ ไม่แง่ ได้ตักไปแล้วจ้ะ ก็ได้ เอาผมน้าไป โอ้ลมปอดกันอยู่ในเรื่องคุณอะไรโลกเว้ย บอกตักไปก็ตักไป โอ้ตักเดี๋ยว เอาตัวพอมา
พอแล้วพอแล้ว
เอา ไป ล้างผมมา
พอแล้ว
นี้ แตก ล้างแตก
ตรงนี้ขางนี้
จากตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปลงรถจ้ะ เหลืออยู่ประมาณ คิวหนึ่งนะจ๊ะ จะไปเทพื้นลงรถจ้ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ การเทคาน กันไม่ให้บ้านทรุดบ้านอะไรอย่างนี้จ้ะ บ้านจะได้มั่นคงถาวรจ้ะ เทคาน จะประมาณนี้จ้ะ ช่วยขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจ๊พรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้ะ